โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกม HoN กันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน การเล่นฮีโร่ดราโคนิสนั่นเองหรือว่ามังกรที่ได้มีการ rework ปรับใหม่ไปใน patch สามจุดแปดจุดสาม นั่นเองครับผมหรือ สามจุดแปดจุดสอง วะ สามจุดแปดจุดสาม นะถูกแล้วโอเคครับผมก็วันนี้เรามาในร่างอวตาร knightslayer หรือว่าผู้ปราบอัศวินนั่นเองครับผมสำหรับร่างนี้ก็เป็นร่าง Ultimate Avatar ที่ สามารถวิวัฒนาการ เติบโตเราจะเห็นการเติบโตของมังกรผ่านการอัพเลเวลไปได้ที่เวลหก สิบเอ็ด แล้วก็สิบหก แล้วก็อวตารตัวนี้ยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจากการออกไอเทมด้วยนะครับก็จะออกมาเป็นไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ เดี๋ยวมารอดูเป็นพร้อมๆกันนะกันนะครับสำหรับการ rework ที่มีหลักๆก็คือที่เห็นกันหลายๆคนที่หลายๆคนบ่นกันว่ามันโกงก็คือการขึ้นป้อมได้ อืมแต่จริงๆผมว่ามันก็โกงแหละแต่มันก็ไม่ได้โกงเทพเจ้าขนาดนั้นนะมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียคือการปรับใหม่ทำให้เราสามารถการป้อมไม่ดีขึ้นแต่การไปไล่ฆ่าเขาทำให้ยากขึ้น อือฮึ สำหรับมังกรตัวนี้ที่ปรับมาเหมือนว่าจะต้องการปรับมาให้แก้ทางพวกที่ ดันป้อมสายดันป้อมเร็วๆอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนี้มากกว่าส่วน การเล่นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะเล่นประมาณไหนผมก็เล่นประมาณ ห้าถึงหก เกมแล้วก็พอคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่อาจจะเอาไปเล่นจริงได้หรืออาจจะเล่นจริงไม่ได้ก็ลองไปเขาเรียกว่าอะไร adapt ใช้ปรับแต่งกันเองดูนะครับสำหรับ skill หนึ่ง skill แรกผมจะเป็น skill สามก่อนเลยนะแล้วผมจะเป็น skill หนึ่งนำแล้วก็เป็น skill สองไว้แค่หนึ่งพอเอาไว้ขึ้นป้อมได้ก็พอ สำหรับการขึ้นป้อมเดี๋ยวผมค่อยจะขึ้นตอนเวลสี่แล้วกันอัพตอนเวลสี่ผู้ผิดไม่ได้ขึ้นหรอกเพราะว่าถ้าสมมติขึ้นป้อมตอนเนี้ยมันยิงไกลได้ก็จริงแต่ เราจะไม่ได้เวลหรือเปล่าถ้าสมมติคลิปมันดันไปเงี้ย ก็ต้องพยายามขึ้นป้อมตอนที่คลิปมันดันมาถ้าเป็นช่วงต้นเกมนะผมมาเป็นหนึ่งก่อนเลย ถือว่า ฆ่าได้อะไรเงี้ย อือฮึ แล้วก็ skill ที่มีการปรับอีกก็อธิบายทีละ skill แล้วกัน skill หนึ่งก็จะมีการปรับคือเมื่อก่อนจะเป็นการพ่นไฟแล้วก็กระเด็นไปด้านหลังแต่ตอนนี้มันก็พ่นไฟแล้วก็ติด stun แค่ ศูนย์จุดห้า วิแล้วก็ไม่กระเด็นไปด้านหลังแล้วแต่ว่าจะสามารถกระเด็นไปด้านหลังได้ก็ต่อเมื่อเรากำลังอยู่บนป้อมนั่นเองแล้วใช้ skill หนึ่ง แล้วก็ skill สองที่มีการปรับก็คือทำให้เราขึ้นป้อมได้แล้วก็ทำให้เราโจมตีได้ไกลขึ้นถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แรง range แต่ว่าข้อเสียคือระยะการมองเห็นคือแค่ หนึ่งพัน ที่เปิดนะคืออีกฝ่ายออกไปเกิน หนึ่งพัน ก็ตีไม่โดนแล้วก็ตีไม่ได้แล้วถึงแม้ว่ามันจะตีได้ไกลถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ตามทีเถอะ ก็ <laughs> ตามนั้นเลยก็ต้องมีเพื่อนช่วยให้หยุดอะหยุดให้เราตีได้ไม่งั้นก็ขึ้นป้อมแล้วก็ยืนนิ่งๆอะไม่มีคนให้ตี <laughs> ตามนั้นเลยโอเค แล้วก็เวลาขึ้นป้อมนะครับป้อมและเราก็จะได้รับการ ป้องกันเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆตอนขึ้นอ่ะมัน ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือขึ้นป้อมมา หนึ่งถึงสอง วิเราจะไม่โดน damage เลยแต่ว่าอีกประมาณ ไม่กี่วิต่อมาชาร์จจะค่อยลดลงเรื่อยๆครับแล้วก็ทำให้เราอึดน้อยลง แล้วก็เวลาที่เราอยู่บนป้อมนะครับจะทำให้เรา ตีอีกฝ่ายเบาลงด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไว้ที่หนึ่งนะ แล้วก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ อือฮึแล้วก็ skill สามเวลาตีไปปุ๊บมันก็จะทำให้อีกฝ่ายติดสะเก็ดไฟ แล้วสะเก็ดไฟเนี้ยมันก็จะสามารถระเบิดได้ แล้วก็จะทำให้ไปติดตัวอื่นๆลามไปได้ด้วย <laughs> แล้วก็วิธีใช้ skill สามที่ประโยชน์นะ ผมว่าต้องอัพ ไม่ใช่ต้องอัพ ต้องออก item เป็นค้อนสายฟ้าหรืออะไรคาวก็ได้ มันจะทำให้ฮีโร่ตัวนี้โหดขึ้นมากเลย เพราะว่าเวลาตีปุ๊บใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องตีหลายๆตัวเลย คือเราตีแค่ทีเดียวแล้วมันติดสายฟ้าตัวที่โดนสายฟ้ามันก็จะทำให้ติด skill สามไปด้วย อือฮึ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับ ผมคิดว่ามันสามารถฟาร์มป่าด้วยนะที่เวลหนึ่งอันนี้เดานะ ไม่เคยไม่เคยเหมือนกัน โอเคผมจะเป็น skill หนึ่งนำเพื่อความแรง แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ เป็น skill สร้างภูเขาไฟ cataclysm เหรอ cataclysm เหรอ ก็สามารถสร้างภูเขาไฟออกมาด้วย cooldown ที่โคตรนาน แล้วก็ มีผลเหมือนกับการที่เราขึ้นป้อมเลย แต่ว่าสามารถสร้างภูเขาไฟขึ้นได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งป้อมแล้วแต่ cooldown นานชิบเป๋ง <laughs> แล้วก็ตอนเวลาที่มีภูเขาไฟออกมาภูเขาไฟก็ช่วยเราปล่อยแมกมาหรือลาวาออกมาช่วยทำ damage ได้นะครับ แล้วก็เวลาที่อีกฝ่ายอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะสามารถช่วยให้เราเพิ่มความเสียหายในการทำ damage แบบต่อเนื่องได้ก็คือ skill สามนั่นเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เวลสามนะ มันก็สิบ ยี่สิบ สามสิบ ค่อยๆขึ้นทีละเวล ผมต้องเอาหน่อยแล้วว่าด็อกเตอร์เนี่ย แล้วก็ที่ผมลืมบอกไปว่ามันปรับเป็นสาย strength แล้วนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นสาย agi ใช่ไหมล่ะมังกรน่าจะฆ่าได้ละมั้งผมว่า skill หนึ่งอาจจะ cooldown มาแล้ว โอเค เรียบร้อย ที่ฆ่าได้เพราะอะไรเพราะว่า เราไอ้นี่เอ้ยเดี๋ยวผม warp กลับบ้านเลยเนี่ยไม่ใช่ warp กลับบ้านผมสามารถบินกลับบ้านได้เลยนะ skill สองไม่จำเป็นต้องขึ้นป้อมอย่างเดียวนะครับ สามารถบินกลับบ้านได้ด้วย กลับบ้านเก่าไปเลย เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวค่อยกลับละกัน ขอฟาร์ม creep ชุดนี้ก่อน ดันไปเลย นี่นี่นี่ปึ๊บ ชิบหายไม่มีมาเอ้ยแต่ผมมีขวดนี่หว่า ผมจะกักไว้ทำไม นี่นี่นี่แล้วเราก็จะบินกลับบ้านไปเลยปึ๊บ อย่างนี้ประมาณนี้ นี่เห็นไหมแล้วเวลาในการไล่คือสองวิแต่กว่าจะบินไปถึงป้อมอีก ยิ่งป้อมไปไกลก็ยิ่งบินนานประมาณสี่ห้าวิกว่าจะไปถึงเนี่ยต้องกะให้ดีๆนะ แล้วก็ cooldown จะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเราบินกลับบ่อน้ำจากปกติ cooldown ร้อยยี่สิบวิใช่ไหมที่เวลหนึ่ง โอเค เราจะลองไป gank ดูเลนล่างผมว่าน่าจะมีแวว อ้าวแล้วโดน hook มาแล้วยังไงมี stun ช่วยดู เราน่าจะรอดละมั้ง มีใบกลับมาอีกทีนึง แล้วมี berserker วิ่งเข้าไปแล้วตัดใจไม่ถึงคอ ผมว่าน่าจะฆ่าได้แล้วก็เวลาใช้ ulti คือใช้ได้แค่ครั้งเดียวไม่สามารถเปลี่ยนที่ได้ถ้าเปลี่ยนคือต้องลงมาจากภูเขาไฟของเราก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนใช้ แล้วก็เวลาใช้ก็ต้องกะให้ดีว่าเรา skill ไปข้างหน้าเขาเราจะยิงได้นานขึ้นกว่าเดิมอ่ะ แล้วเป็น rune บนชิบหายแล้วข้างล่างโดนหรือเปล่า อย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วล่ะดูจากทรงแล้วเบเฮมอสเรียบร้อยแต่ผมน่าจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่านี้นะเนี่ยเวลาใช้ก็ต้องใช้ดักหน้าเขาเลย ปุ๊บแล้วก็ skill ไปน่าจะฆ่าได้ละมั้งด้วยความที่ skill สามของเรามันแรง ชิบหายตายปะวะไม่ตายหรอ ไม่ตายอะนั่นอ่ะโอ้โห นี่แหละข้อเสียมันต้องมีคนหยุดไว้อ่ะ งั้นผมก็ยิงไม่ได้ดิ ข้อเสียหลักๆเลยคือมันเหมาะกับรับประกันบ้านมากกว่าเหมาะไปแก๊งเขา ในกรณีที่ไม่มีคนหยุดให้นะแล้วจะโดนฮุกลงไปได้ปะวะ เฮ้ยมันจะเอาผมเว้ย น่าจะเฮ้ยด็อกเตอร์มา มามาฆ่ามันก่อนได้ไหมอ่ะ อ่าฮะเอ้ยอย่าโผล่ไม่ทัน คือ Vindicator เดินกลับไปทำไมตะกี้ แล้วผมก็ stun ช้าไปหนึ่งจังหวะ แย่มากเลยเหมือนจะติดปิดทางหรอมั้ง แล้วจะโดน hook หรือเปล่าอ่ามีคนโดน hook ด้วยจริงๆผมมองว่ามันไม่ได้ hook ง่ายขนาดนั้น Devourer แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเดินไม่รอบคอบมากกว่า ก็เลยโดน hook ไปแล้วก็ตาย มันหลมง่ายมากนะ Devourer hook อะ ส่วนตัวผมนะ รู้โหรู้ล่างอีกแย่มาก ข้างบนเป็นใครเนี่ยไนโตกับโนแมดน่าจะฆ่าไนโตได้แล้วข้างบนเป็นบาคารี่กับอารักนาซึ่ง ไม่น่าจะให้ความช่วยเหลือที่ได้ในการ gank ไอไนโตได้ปะ
โอ้ยากนะ
ไม่ยากหรอกฆ่าได้ เรียบร้อยไม่น่ารอดไนโตรโดนปรับแล้วก็ กากลง <laughs> เยอะอยู่ ตอนนี้เราก็สามารถ บินกลับบ้านได้แต่ผมไม่บินอ่ะผมจะ survey นั่นแหละ เราค่อยบินกลับไปกันป้อมดีกว่า ยังจะบินกลับบ้านอะไรก็ได้นะ แล้วค่อย warp กันมาอีกรอบหนึ่งเพื่อเติมแล้วมีคนโดน hook อีกแล้วอ่ะเอ้ยเราน่าจะสู้ได้หรือเปล่า แต่บินไปแล้วตอนนี้ แล้วบินไป แล้วไงต่อ บินไปแล้วไงอ่ะนี่เห็นปะ คือมันกันบ้านได้ดีมันต้องเลือกบินตอนที่อีกฝ่ายเขากำลังดันบ้านเรามามันไม่ใช่บินไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างที่ได้ในกรณีเขาไม่ได้เข้าบ้านเรามาอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเสียคูเราไปฟรีๆเลยคือต้องคิดให้ดีเป็นฮีโร่ที่ ผมคิดว่ามันเล่นโคตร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 ยากเลยนะแล้วด็อกเตอร์มีเฮส คือยังไงดีอ่ะ มันต้องมีเพื่อนช่วยหยุดให้มันถึงจะเก่งอ่ะ จุดอ่อนเยอะมากๆอ่ะ โดนฮุกไหมเนี่ย คือจุดอ่อนเยอะมากมากๆถึงมากที่สุดแล้วอ่ะ มังกรแพทใหม่
บนสามนะ
แล้วบนสามข้างบน เราสามารถ warp ไป gank ได้นะแต่ เราไปซ้อนดิ แต่เราดันบ้านดีกว่าดันบ้านดีกว่า skill สองผมก็ไม่มีบินด้วยถ้าจะไปก็ต้อง warp ไปแล้วก็ไปสร้างภูเขาไฟนั่นแหละ ข้างบนเยอะแล้วน่าจะได้ป้อม กลางไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าเขาไป สมทบทุนกันที่เลนบนกันหมดแล้ว เย่ นี่แล้วก็พ่นไฟเราก็ทำให้อีกฝ่ายติด skill สามด้วยนะ โหลหรือเปล่าเดวเลอร์เอ้ยเฮ้ย น่าจะได้แหละมั้งผมว่า สร้างภูเขาไฟยันบ่อเขาเลย โอเคน่าตายหนึ่งตัวชัวร์ๆละอย่างน้อยแล้ว Berserker กำลังโดนอยู่ แล้วไงต่อ Berserker โดนอยู่แล้วผมยิงไฟไปอย่างนี้ ต้องลงแล้วล่ะไม่ลงไม่ได้ไม่ลงโดนยิงฟรีรูแล้วอีกฝ่ายมาห้าตัวไม่น่ารอละยังไงก็ตายแล้วไอ้ตัดได้ป้อมไปอยู่ช็อตนี้อ่ะแล้วอ๋อเฮ้ยรอดเหรอวะเดี๋ยวนะ เอ้า อ๋อ ulti วาไคลี่นี่หว่า โอ้โหลุงนี้ผมน่าไปฆ่าต่อบ้าเอ้ยจัดไม่ได้อยู่แล้วล่ะตะกี้ ulti วาไคลี่ช่วยอะไรผมอยู่ด้วยผมจะตายแล้วแท้ๆผมจะออกเป็นอันนี้ก่อนนะ เวลายิงไปปุ๊บมันก็จะ splash เป็นสายฟ้า ห้าตัวแต่ก็ยังดีที่ ulti วาไคลี่ช่วยผมไว้ได้แล้วเราก็สวนเข้าไปได้แค่ตัวเดียวก็คือเดโวแต่เสียไปสองคน จริงๆผมมองว่า ฮีโร่เขาดีมากเลยนะฮีโร่เรามีตัวหยุดดีๆแค่ตัวเดียวเองเบเฮมอส stun อีกฝ่ายนี่อยู่ได้เกือบทุกตัวเลย เดวอลเลอร์ด็อกเตอร์เบอร์เซอร์เกอร์โนแมดกันตีหยุดได้นะ เยังไงดีข้างบน แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่านะเวลาผมเล่นมังกรผมรู้สึกรู้สึกว่าเราทำอะไรได้ไม่เต็มที่อ่ะมันรู้สึกหงุดหงิดหงุดหงิดชอบกลไงไม่รู้เพราะว่าไอ้อยู่ข้างบนว่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถเดินลงมาดิเดินลงมามันหน่อยดิ มันไม่สามารถบุกได้อย่างเต็มที่อ่ะ คือมันเป็นฮีโร่ที่เน้นกันมากกว่า แล้วยังไงโอ้โหตายโดนห้าวิไปดิอ้าวแล้วอารักหน้า วิ่งไปไหนวะข้างหลังโดน โอเคน่าจะฆ่าได้อยู่อ่ะติด แมงมุมไปแล้วอารักหน้าเดินไปไหนวะตะกี้ คือเดินผ่านไปเลย โอเคแล้วเราจะได้ป้อมบนไปได้ แล้วก็พยายามยืนหลังคลิปหน่อยมันมีเดวอลเลอร์อยู่ ก็ไม่น่าจะโง่โดน hook ได้เนาะผมว่านะ ไอ้อันจะฆ่าได้หรือเปล่าช็อตนี้ไปเฮมอส stun ปาวาเคลลี่จะตามมาหรือเปล่าเรียบร้อยไม่รอด อีกตัวนึง ไนโตร กลางหน้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แก้ไนโตรได้ดีเลยนะ เพราะว่ามันเวลา ตีแล้ว skill สามมันทำให้ตีได้ two side หรือว่าตีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะฆ่าได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าน่าจะฆ่าได้ละสวยงามโอเค แล้วผมก็จอกเป็นนี่ต่อเลยไอ้คอนพันหก ไอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน่าจะฆ่าได้อยู่มั้ง ตั้งไว้ข้างหน้าหน้าเลย แต่ผมจะไม่เรียก skill หนึ่งนะเพราะว่าเวลา skill หนึ่งไปอ่ะ มันจะทำให้เราเสียโอกาส โอเคเดี๋ยวค่อย skill หนึ่งแล้วกันรอมันกัดก่อน แล้ว ulti มาแล้วยังไงต่อช็อตนี้แต่วอลเลอร์ไม่เข้ามาสักที เนี่ยมันยิงไกลก็จริงแต่มันลุกไม่ได้ผมก็ต้องลงเองอัตโนมัติเลยอึดอัดมาก เดี๋ยวยังไงก็ซื้อแล้วรอของที่เลยแล้วกัน ไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง โนแมด skill สองมาแต่ตัวปลอมว่ะขาดอีกสี่ร้อยบาทผมก็ได้แล้ว ค้อนสายฟ้า key หลักของฮีโร่ตัวนี้เลยถ้ากด W สองครั้งก็จะกลับบ้านให้เองเลยนะครับ นี่เห็นปะมันบินช้าอยู่นะ เอาแล้วข้างล่างโดนแต่ก็ฆ่าได้ ยังไงตีไปโดนซ้อนกันมาสองตัวชิมหายละทีมเราจะรอดหรือเปล่าช็อตนี้น่าจะรอดหนึ่งตัวแล้วก็ไม่รอดอีกหนึ่งตัวเรียบร้อยโดนจับไม่ยอมกลับ เฮ้ยมีคนนึงอะไรปะ เฮ้ยได้ยินเสียง double ว่ะใครอ่ะโอ้โห
ไม่พอเลือดไม่ค่อยมีด้วย
เบอร์เซอร์เกอร์มี double ด้วยว่ะเบอร์เฮมอสมี พี เค แล้วผมว่าน่าจะสบายแล้วล่ะ ต้องใจเย็นมากๆถึงมากที่สุดถ้าจะใช้ skill สองหรือใช้ ulti เนี่ย cooldown นาน คือสอนให้คนเราคิดจริงๆอ่ะการเล่นไอ้มังกรเวนตัวเนี้ย แต่ถ้ากันบ้านก็ขึ้นบ้านแล้วก็ตีไปเถอะไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้ผมจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ไปเฮมาแล้วอ่ะเขาน่าจะช่วยผมได้ละมั้ง ครับไม่ต้องแล้วล่ะน่าจะฆ่าได้เองแล้วล่ะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราบินกลับบ้านเลยละกัน เนี่ยคือ น่าจะฟาร์มป่าได้เราน่าจะฟาร์มไวมากด้วยตั้งแต่เวลหนึ่งเลยมั้งอันนี้เดานะ และการโดยการอัพ skill สามนำเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งติดชาร์จตรงนี้แรงขึ้นเรื่อยๆเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเลือดลดเร็วขึ้นเท่านั้นดูดิยิ่งชาร์จเยอะก็จะยิ่งลดเลือดรัวๆนี่ผมสามารถบินกลับบ้านได้แหละ โอเค เดี๋ยวเราพอฟาร์มปุ๊บมันก็จะระเบิดมาเรื่อยๆโอเคกลับบ้าน ปุ๊บกด ดับเบิลยู สองทีนะครับเวลาอยากกลับบ่อไม่ต้องเลงเลย คล้ายๆกับการหลักการใช้ warp โอเคได้ค้อนสายฟ้าแล้วชิ้นต่อไปผมอยากได้เป็นเกนจูโร่อะทำให้ตัวนี้มันมีความผิวยิ่งขึ้นแล้วเวลาที่เราอยู่บนบนบนบ้านจะทำให้เรากดเกนจูโร่ตีทำให้อีกฝ่ายติด slow ได้ด้วย อือฮึ วินดิเคเตอร์มี ulti น่าช่วยผมได้อยู่มั้ง เนี่ยเห็นปะ พอมีค้อนสายฟ้าปุ๊บตีไปปุ๊บมันก็ทำให้ติดสายฟ้าด้วยแล้วก็ติด skill สามแล้วด้วยทุกตัวเลย เฮรูล่างไม่มีข้างบน เบอร์เซอร์เกอร์กับ โนแมดแล้วก็ไนโตร ต้องคิดให้ดีมากๆมาออร่ากันดีกว่า ออกอะไรต่อดี เกนจูโร่แต่จริงๆเกมนี้ผมก็อยากได้โนเหมือนกันนะเอามากันเบอร์เซอร์เกอร์จับหรือว่ากันเดโวกัดกันด็อกเตอร์เกี่ยวเอ้ยอย่าเดินอย่างนี้ดีกว่า ใจเย็นๆเรา creep โผล่ก่อนแล้วก็ตายได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดโวประมาทแล้วจันตีดีไหมผมว่าไม่คุ้มว่ะ เออน่าจะไม่โดน hook หรอกน่าจะโดน hook ไปละตัดน่าจะบวกได้แล้วมัน hook ใครนั่นน่ะ เรียบร้อยไม่รอดเอาแล้วด็อกเตอร์เข้ามาโดนใบไม่น่าจะรอดหรือเปล่าไม่น่าจะ รอดละมั้งเอาไม่รอดโดนติด skill สามผมตายไง อย่างที่บอก skill สามมันแรงมากแต่ว่ามันจะไม่มีผลกับฮีโร่บางรู้สึกว่าไอ้ชาร์จชาร์จชาร์จทั้งหลายอ่ะเพราะว่ามันจะไปบวก damage จากฮีโร่ด้วย skill ของมันอีก สองจุดสอง เท่าเลยทำให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ damage stack ขึ้น ประมาณนี้ อือฮึ จริงผมว่าก็อยากออก blink เหมือนกันนะครับ blink เข้าไป ulti ก่อนเลยอะไรเงี้ย โอเคด้านล่างต่อ เอามาเลยดีกว่า Wind Walk จริงๆจะออกอย่างอื่นเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าไม่เน้นเดินเกม gank เพราะว่าถ้าออก Wind Walk มาเนี้ยจุดประสงค์ผมแน่นอนแล้วผมว่ามาเดินเกมเพื่อ ไล่ฆ่าอีกฝ่าย จะทำให้ตัวนี้พิวขึ้นแล้วก็หลบหลีกการโจมตีได้ง่ายขึ้น อือฮึระวังโดน hook นะ ที่หลังคีบไว้อะดีที่สุดละนี่ไงนี่ไงจะมีคนโดนฮุกดิก เฮ้ยเฮ้ยในโต๊ะ ขึ้นบ้านได้ไหม ถ้าขึ้นจะทำให้เราถึกขึ้นมาก โอเคได้อีกหนึ่งตัว อึดมากอ่ะแล้วก็ตายได้อยู่ดีเปลี่ยนรองเท้าก่อนโอเคได้อีกหนึ่งตัวยังไงต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายลงก่อนลงก่อน ลงก่อนอย่าเพิ่งตายอ๋อโนเกือบตาย แล้วเหลือสิบชิบหายมีใครยังอยู่อีกไหมภูเขาไฟมันช่วยเรายิงได้นะแล้วก็ภูเขาไฟละตัวที่ทำให้ damage skill สามแรงขึ้นเรื่อยๆโหดมากแต่ผมก็เกือบตายอยู่ดีแต่ก็ไม่ตายหรอกแล้วก็น่าจะบินกลับได้อย่างสะดวกสบายหายห่วงเย่ ปึ๊บรูล่างไปรู wind walk เห็นแบบโอเคได้ wind walk แล้ว อืดมากเมื่อกี้ผมเกือบตายอยู่แล้วนะเว้ยที่ไม่ตายเพราะว่าเวลาเราขึ้นปื๊บอะมันจะทำให้เราอึดขึ้นมากๆมากๆมากๆถึงมากที่สุดเลย อืมก็เลยไม่ตาย จริงๆเลือดผมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเลือดพันสองเอง โอเค ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นเกนจูโร่เลยจริงๆมันจะออก Arclight Crown ก็ได้นะครับแทนเป็นค้อนสายฟ้าในช่วง late game แต่ว่า Arclight Crown อ่ะมันจะไม่ช่วยทำให้เราชิ่ง creep ได้เหมือนค้อนสายฟ้าอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใช้ทับกันไม่ได้นะ มันจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องออกให้ดีๆนะครับอย่าออกพร้อมกันนะสองอย่างนี้ ที่ผมไม่ออกเพราะว่าส่วนผสมมันค่อนข้างราคาแพงไปหน่อยนึงอะ แล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยมันเหมาะจะออก เหมาะจะออกช่วง late game ซะมากกว่า อือฮึ นี่เห็นปะเวลาตีปุ๊บมันก็จะโดนชาร์จเรื่อยๆ ปุ๊บเนี่ยแล้ว damage ก็จะแรงขึ้นเลยเจ็ดชาร์จดูรูรูเลือดลดดิรัวๆไปดิ แต่ จะไม่ช่วยกับฮีโร่นะครับ ข้างล่างเยอะ น่าจะกันได้ละมั้ง การฆ่าดราโกนิกที่ที่สุดผมมองว่าต้องฆ่าป้อมหรือว่าต้องฆ่าภูเขาไฟก่อนต้องตีภูเขาไฟให้แตกก่อน แล้วถึงมาตีตัวดราโกนิกถ้าตีตัวดราโกนิกก่อน จะทำให้ ตีตายโคตรยากเพราะมันอึดถึกทนมากๆมากๆเอาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมบินลงไป ได้ระวังต้องกะเวลาให้ดีนะเพราะว่าบินสองวิแล้วก็จะบินอีกมันสี่ถึงห้าวิเอาเลยได้ไหมเอาเลยได้ไหม เบฮมอสอยู่ไหนล่ะเนี่ยตอนนี้เราอึดมากเห็นป่ะเขาตีผมแทบไม่เข้าเลย น่าจะตายหนึ่งตัวแล้ว แล้วน่าจะตายอีกสองตัว อึดมากอ่ะคือมันทำอะไรผมไม่ได้อ่ะ ประมาณสองถึงสามวิอ่ะ แล้วข้างบนโดนหรือเปล่ายังไงวาเคลลี่น่าจะรอดหรือเปล่าจังหวะนี้ยิงหอกมาโนแมดเดินหลบไป เชอีกพันหนึ่งผมก็ได้เป็นไอ้นี่แล้ว เกนจูโร่แล้วก็จะทำให้เรายิงเร็วขึ้นไปอีก จริงๆจะไม่ออกเกนจูโร่ก็ได้นะครับจะไม่ออก Wind Walk ก็ได้ถ้าเล่นแบบเกมเสียเปรียบมาเป็นสายการบ้านล้วนๆออกเป็นพวก ของป้องกันตัวหรือ damage pure ๆเลยก็ได้นะอย่างเช่นอะไรเดียวนูโซนก่อนก็ได้นะผมก็แนะนำเหมือนกันแล้วก็ฟอร์ดวูฟเหมือนกันก็ดีนะทำให้เราได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้เราอึดขึ้นด้วย ว่าข้างบนโดนแล้ว
เฮียล็อกเกอร์
ถ้าไปเล่นเกมผมว่าถ้าไป late game ผมว่างานหยาบแน่เลยไปเล่นเกมอะไรล่ะ อีฝ่ายมันโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่มังกรก็กันบ้านได้ดีนะ late game จริงๆดีมากเลยซ้ำดีแบบดีโคตรๆอ่ะแต่มังกรจะเสียเปรียบตัวที่แบบตุ๋ยบ้านได้ดีๆอ่ะถ้าทีมเราไม่เก่งแล้วเรามีเราเก่งอยู่คนเดียวทั้งทีมเนี้ย มังกรจะเป็นอะไรที่เสียเปรียบมากๆเนื่องจากว่าผมขึ้นบ้านได้แค่ทีเดียวแล้วทำไมมันช้าจังวะเนี่ยเพื่อนมันไม่เห็นมาซ้อนเลยวะ เพราะผมขึ้นบ้านได้แค่ตัวเดียวไง คนอื่นขึ้นบ้านไม่ได้เอ้ยน่าจะได้อยู่มั้งเห็นป่ะชาร์จผมค่อยๆลดลงเรื่อยๆอืมคนอื่นขึ้นบ้านไม่ได้ คืออะไรยังไงดีอ่ะผมจะพูดว่าอะไรวะลืมละช่างมันเถอะเดี๋ยวนะขอบวกก่อน ผมจะพูดว่าอะไรวะ ผมจะบอกว่าเดี๋ยว ผมจะพูดว่า มังกรแพ้ทางการตุ๋ยป้อมมากๆเพราะว่ามันขึ้นบ้านแล้ว cooldown มันมี skill สองมาแล้วขึ้นได้ตลอดเนี่ยหกสิบวิไปแล้วถ้าทีมเราไม่เก่งแล้วมีเราเก่งอยู่คนเดียวเงี้ยเราขึ้นบ้านไปเรากันป้อมนี้ได้แต่ถ้าอีกฝ่ายมาข้างล่างหนึ่งตัวแล้วข้างบนสี่ตัวเงี้ยแล้วเขาถอยไปเราขึ้นบ้านฟรีๆก็ต้องรอ cooldown จะไปกันข้างล่างได้อีก อ้าวแล้วอีกฝ่ายของเราก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นมังกร ของจะออกได้เยอะๆนะหัวใจฟอสฟูฟนูสโตนก็ได้หรือว่าจะออกชูเงินเฮดก็ได้ในกรณีที่เจอ skill เยอะๆก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็มาแนะนำมังกรไว้เจอกันต่อใน stream นะครับถ้าอยากดูต่อก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่นเบื้องต้นเฉยๆนะครับก็ bye จ้า bye จ๋า bye ยูฮู bye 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 นี่พ่นไฟด้วยหมดมาก bye ครับนี่ตัวเต็มวัยแล้ว <laughs> ลาก่อนนะแจ๊ะ bye bye